จะมา แข่ง แมตช์ต่อไป กันเลยนะ ครับ
ดำดำดำแสงก็ไม่ปรับดำก็ยิ่งดำไปอีก
เดี๋ยวปรับแสงก่อนนะทุกคน ไปปรับตรงนี้ดีกว่านี่แหละไม่ดำแล้ว เราก็จะมาแข่ง แมตช์ต่อไปกันเลยนะนะครับ
ครับ เอาใหม่ดิ request ใหม่ดิ
เราไปพักกันก่อนนะครับแบตกล้องจะหมดเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ยัง
เอาละสำหรับวันนี้ก็อย่าลืม
ยังออกไปเลยเดี๋ยวแบตหมดออกไป
มามามาทุกคนอยู่กับโบ๊ทก่อนยังไม่หมดเหลือหกสิบเองโบ๊ทรู้นะ เหลือห้าสิบเก้าแล้วเนี่ย ไปละ
แมตช์ต่อมาแล้วนะคะ เตะกันเร็วมาก
น้ำหนักบอลน้ำหนักบอลสนามมันหญ้าหญ้ามันไม่มันไม่ใช่หญ้าเทียม เดินหา ไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วกว่าเขาเยอะเลย ดีมากคุณพิจารณาโอเค
เรียบร้อย
ไอ้ไอ้ไอ้จากหลังไปกลางอ่ะออกบอลให้เร็วนิดนึงเราช้าไปครึ่งสเต็ป เดินหาเลย
บูมอย่างไวอ่ะ เออ นั่นแหละ
เอากดดันทุกจังหวะนะไม่รอ ตลอด เล่นมาไม่ได้เร็ว เดิน เดิน ง่ายๆไม่รีบ
ไป
ไม่รีบ เล่นเอา มามากินน้ำไปเลยมา
หมดเวลาครึ่งแรก
ไปชุดนี้ไปเลยไปชุดสอง
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอาชุดสองลงเหมือนเดิมนะคะ ชุดโบ๊ทจะนั่งพักในครึ่งหลังนะคะ เพื่อที่จะได้เซฟเก็บรอบลึกๆนะคะ น้องภูครับ สกอร์เท่าไหร่ครับ
ฮะไม่
สี่ศูนย์
ห้าศูนย์ นะ
ความจริงเลย
ก็ติดตามรอบต่อไปไง เออ
ติดตามรอบต่อไปครับผม
ครับ เขินอะไรอ่ะ เขินอะไรอ่ะ เขินแฟนคลับเหรอ
บอลเล่น
แฟนคลับไงนั่นไง
เฮ้ย โอ้โหเหรอ
อ๋อ มุกอะไรเนี่ย มุกอะไรเนี่ยขำไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงดูไว้ มึงดูไว้มันจะเป็นต้องต้องมีไว้อะ ให้ชุดสอง
โอ้ย โอ้ยชนเสา ชนคาน อีกลูก อีกที โอ้โห กี่คนวะเนี่ยห้าคน
บอลเล่นออกมาทางมาเลยเพชร ออกบอล
ไปฟิต
เยี่ยมมากไปแล้ว
ภู
เข้ามาข้างในบู ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเลยต้นน้ำ
ว้าวเข้าแล้ว โอ้มีท่าด้วยพ่อคุณ
ว้าวเข้าแล้ว โอ้มีท่าด้วยพ่อคุณ
ว้าย อุ้ย
ไปมาไป ไปรีบเพชร ไปรีบ
ตัวเลยที่ตัวที่ตัว เปลี่ยนทางมา ไม่ต้องรีบแค่จังหวะเดียว ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบ อ่าไม่รีบ ไม่ต้องรีบ
โว้ยเข้า วู้ น้องเพชรน้องเพชรน้องเพชร
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบ ไม่รีบ
บูม โอ้ บดบูมบดบูม
บูม โอ้ บดบูมบดบูม
เชิญสนามห้าอีโกลามี พี เอส บี ยูไนเต็ด
อ๋อหมดเวลาครึ่งแรก
พิติประชา บี ไอ ซี เอ เชิญสนามเจ็ด จี จี เอฟ ซี Academy
แกจะทำอะไร แกจะเป็นโกเหรอ
เอาอยากเป็นประตูเอาจัดไปเลยเอา ถ้าเสียหนึ่งประตูนะโดน ลูกนั้นเสียพ่อเอาพี่ฟ้าต้องจ่ายห้าพันหมด
ถามจริง
เอาลองลอง
โบทเป็นโกถามจริง
ลองเป็นโกดูก่อน
ตัวแค่เนี้ย
เดี๋ยวเขาชิปข้างหัวนะมาดู
แมตช์ต่อไปจะแข่งสองครึ่งสิบนาที
อุ้ย เมื่อยไหมต้น
Next match we will play two times ten minutes.
น้ำ คนถือกล้องนะคะ เอ้ย คนถือร่มให้เบสนะคะ
อุ้ย วู้ เมื่อยไหมต้นน้ำ
เรานำเยอะแล้วนะคะ เราจะจับแต่โบ๊ทบ้างนะคะทีนี้
เปลี่ยนตัวออกเลยนะเร็ว ได้เลย ได้เลย
จับแต่นางภูเป็นโกนะทุกคน เป็นโกอะไรออกมาไกลขนาดนี้
ถ้าไม่เห็นว่าพ่อเมียซื้อรถใหม่ให้
โดนแน่แกน้ำภู
เดินหาเลย พอเล่นพอเล่น พอเล่น
บ่นอะไร ต้นน้ำดูโบ๊ทดิต้นน้ำ เป็นไรไม่รู้ดูดิ สบายไง <laughs> ภูแกโดนแน่ภู อะไรวะไม่โดนอ่ะภู อยากเห็นภูบินอ่ะ
ไอโอม ไอเขามีล้ำหน้านะเขามีล้ำหน้า
นางรู้ไหมเนี่ยว่ากล้องจับอยู่อ่ะ
เขามีล้ำหน้า แม่มึงมายืนอยู่หน้า
โอ้ มัวแต่เต้นแต่สักพักเขายิงเข้า
ไป หาเลย
หมดเวลาการแข่งขันนะคะ เราก็นำไปค่อนข้างเยอะมาก และน้ำภูก็เหมือนไม่ได้เป็นโกเลยนะคะ
พี จี เอฟ ซี เอส อาร์ Academy
โอ้ยโชว์ซิแพคโชว์ซิแพคต้องจับต้องจับหน่อย จะมาเต้นกับเขาดิ โหมาเต้นตรงนี้ โอ้ โอ้